สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เบลก็เดินออกมาชมบรรยากาศข้างหน้า ข้างนอกนะคะคุณทุกคนลองดูนี่สิคะทุกคนทุกคนเห็นไหมข้างหลังเบลโอ้โหบรรยากาศข้างนอกคือแบบ หมอกหมอกเยอะมากคือดูสิคะว่าคุณหมอกเนี่ย คือคุณมานมากเลยตอนเช้าตอนนี้คือประมาณหกโมงนะคะคือเป็นเวลาหกโมงเช้าของประเทศเกาหลีใต้เนาะซึ่งเป็นถ้าเป็นเวลาบ้านเราก็ประเทศไทยก็จะอยู่ที่ประมาณเออหกโมงตีห้าตีสี่ตีสี่ประมาณตีสี่อันนี้จะเป็นเวลาหกโมงนะคุณคือต้องเข้าใจนะช่วงนี้คือมันเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะดูสิคะคือมันเข้าเริ่มเข้าไก่แบบเริ่มใกล้เข้าหน้าหนาวคือปลายฝนต้นหนาวเนาะก็เลยแบบตอนเช้าก็แบบคือปกติอ่ะ มันก็จะเข้าหน้าหนาวที่สองสามวันที่แล้วแล้วนะทุกคนแต่ทำไมคือแบบวันนี้ทำไมมีหมอกเยอะมากมากขนาดนี้คือแบบมองไม่เห็นเลยอะทุกคนคือแบบชนิดที่แบบรถก็คือแบบมองไม่เห็นอะคือเห็นเป็นลางๆถ้าแบบรถไม่เปิดไฟเนี่ยคือบอกบอกเลยนะว่ามองไม่เห็นอะทุกคนดูสิคะอันนี้คือเป็นบรรยากาศโดยรอบนะ ซึ่งแบบโอ้โหคือหมอกหมอกแบบเยอะมากคือแบบ ทุกคนดูดิข้างหลังข้างหลังหมอกตรงนี้บรรยากาศนี้คือมันจะเป็นเขานะคือมันจะเป็นภูเขาแล้วก็มันจะเป็นแบบทางเส้นทางไปอีกไปอีกอำเภอนึงอ่ะทุกคนฝั่งนู้นอ่ะไปอีกอำเภอนึงเนาะแต่ทุกคนดูสิคะคือเรามองไม่เห็นเลยอ่าคือเรามองไม่เห็นเลยแบบพื้นที่ตรงเนี้ยคือเรามองไม่เห็นเลยนะแบบ ดูสิซึ่งตรงนี้มันก็เป็นพื้นที่แบบในปลายนาของเป็นนาของเฒ่าแก่นะทุกคนดูดิข้างหลังข้างหลังเฮาเบลน่ะมันจะมีเฮาใช่ไหมทุกคนทุกคนสังเกตดูว่ามันไม่เห็นเห็นเลยอ่ะทุกคนคือแบบหมอกหนามากคือแบบหมอกแบบ หนาแบบจัดมากๆอ่ะซึ่งแบบ คือแบบไม่เคยเห็นนะคะก็แบบ ก็ตอนแรกก็ว่าสว่างแล้วนะเมื่อกี้อ่ะเออก็เลยแบบพากันนั่งกินกาแฟกันอยู่แล้วแบบเออก็เลยว่าเออนั่งกินกาแฟสักพักประมาณสิบห้านาทีเนาะ ก็นั่งกินกาแฟกันก็เห็นว่าแดดออกแล้วคือว่ามันสว่างแล้วก็เลยพากันเดินมาทำงานเนาะแต่คือทีนี้เบลเดินออกมาสังเกตการข้างนอกคือแบบออกมาแบบเขาเรียกอะไรอะ เลาะเลาะข้างนอกก็เลยแบบเอ้ยตกใจทำไม หมอกเยอะขนาดนี้คือไม่เคยเห็นน่ะก็ ก็อย่างว่าแล้วคนมาตอนช่วงนี้ก็คือมันเขาเรียกอะไรกลางเดือนกันยาแล้วเนาะก็ใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ สิ้นเดือนนี้ก็น่าจะหนาวลมหนาวน่าจะมาแล้วมั้งเห็น เฒ่าแก่บอกว่าปีนี้น่าจะหนาวอ่ะหน้าหนาวมากๆอ่ะเพราะว่าสังเกตจากเขาเรียกอะไรบรรยากาศตอนช่วงหน้าร้อนนะคือแบบมันร้อนร้อนร้อนมากคือจะสังเกตอะคือตอนนี้คือเราอยู่มาห้าปีแล้วคือเราเราจะสังเกตอากาศเอานะว่าถ้าปีไหนที่แบบร้อนมากๆปีนั้นก็จะต้องหนาวมากหิมะก็จะต้องตกมากคือเราสังเกตแบบนี้นะคือปีนี้คืออุณหภูมิมันคือช่วงเดือนเขาเรียกเดือนสี่เดือนเดือนเดือนห้าเดือนหกน่ะคือโดยเฉพาะเดือนหกเดือนหกน่ะคือมันร้อนร้อนมากๆอุณหภูมิอยู่ในเฮาส์น่ะน่าจะอยู่ที่ประมาณสี่สิบเกือบห้าสิบช่วงนั้นประมาณสิบห้าวันหรือเปล่าที่ว่ามันร้อนมากๆอ่ะน่ะคิดว่า ปีนี้น่าจะแบบหนาวมากๆ คิดว่าอย่างนั้นนะ ก็สังเกตดูแล้วทุกปีคือมันก็หนาวอยู่แล้ว แต่ปีนี้คือมันจะหนาวเพิ่มขึ้นไปอีก อ่า เอาละค่ะ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เบลออกมาให้ดูนะ เป็นบรรยากาศโดยรอบเนาะ ซึ่งก็บอกว่าวันนี้หมอกหนามาก เอาละค่ะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่เนาะ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะ ขอตัวไปทำงานก่อน คือเลทมาหลายวันแล้ว เออระเหยมาหลาย มาหลายชุดมาหลายนาทีแล้ว เดี๋ยวเถ้าแก่มาเห็นแล้วด่าเอาเนาะ เอาละค่ะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
Maybe separate is better, better.